ตัดนิ่วในถุงน้ำดีออก พอหลังจากนั้นมาก็คือ หนูก็จะเป็นคนป่วยออดออดแอดแอดแบบ ตลอดแต่ เดี๋ยวก็ปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นมันจะนอนนอนไม่ได้ค่ะอาจารย์มันจะนอนไม่ได้มาใช่ค่ะอาจารย์มันจะนอนไม่ได้มาโอ้ยหลายปีแล้วค่ะแบบ มันจะนอนแล้วมันจะเป็นเหมือนเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นคนไปทำงานหนักเหมือนเราทำงานกรรมกรอะไรมาทั้งทั้งที่เรา ไม่ได้ทำงานหนักก็แค่นั่งหอแหนมธรรมดาอะไรแบบนี้
อืม
แต่ว่ามันจะ โดยส่วนมากนะคือหนึ่งเดือนนะจะมีแค่สักหนึ่งวันที่หนูจะนอนได้แบบฉันหลับได้เต็มตาอะไรแบบนี้หนูจะปวดตามตัวแบบมันหนักหนักตัวเหมือนมีคนมาทับมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วช่วงประมาณหนึ่งปีมานี้เนี่ย หนูนอนแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนู เหมือนเหมือนเราลืมหายใจหรือเหมือนเราหยุดหายใจแล้วเสร็จแล้วเราก็จะสะดุ้งแล้วเราก็จะนอนไม่ได้มันก็จะกระสับกระส่าย
อืม
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์
อืม
แต่ว่าไปไปโรงพยาบาลไปอะไรเราเขาก็จ่ายยาปวดแก้อะไรมาให้เรานะตามที่เราปวดปวดตัวปวดอะไรนะคะ
ครับ
แต่ที่เคยไปตรวจก็คือมีกระดูกหลัง เสื่อมแต่ว่าตัวตัวกระดูกหลังเสื่อมตรงตรงหลังที่ปวด เราก็ไม่ซีเรียสเราก็ก็รู้อยู่แล้วว่าคือมันปวดแต่แต่เวลาเรานอนนะคือ ตรงตรงช่วงไหล่เวลาเราเรานอนตะแคงนะคะหนูจะมีหมอนหมอนดันหมอนรองรองท้องรองขาไว้สำหรับไม่ให้น้ำหนักเราไม่ในนั่นแต่ว่าเรา เรานอนแล้วมันมันเหมือนมีอะไรมามาทับช่วงไหล่แบบเหมือนมันหนักมากค่ะ
อืม
พอเช้ามามันก็จะปวดแบบโอ้ยเหมือนฉันไป ทำงานหนักมามากอะไรแบบนี้มันก็เลยแบบ เป็นการทรมานที่คนอื่นเขาไม่ไม่รู้กับเรา
อืม
กลางคืนคนอื่นเขานอน บางบางวันเราก็จิตตกนะคะอาจารย์คนอื่นเขานอน ตัวเองนอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งบางทีหนูก็เดินไปเดินมาบางทีก็ เล่นโทรศัพท์บางทีคนอื่นเขาบอกเอาแล้วจะเล่นทำไมเล่นเพื่อให้ฉันลืมความเจ็บปวด
อืม
ดังนั้นเราก็จะ ไม่ทำอะไรเลยเราก็จะนั่งแบบฉันปวดฉันเจ็บ
อืม
ค่ะ แต่ว่าหลังๆมาโดยมากก็คือจะสวด
อืม
จะสวดให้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 เราลืม แต่พอเราเราสวด มันมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ มันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ บรรเทาอาการเจ็บปวดของเราแค่ว่าให้ ให้เราลืมตรงจุดนั้นไป แต่ว่า
สวดอะไรสวดอะไร
สองวันสองวันที่หนูน้อมรับหนูก็เป็นพูดถึงว่าหนูก็เป็นน้องใหม่ในห้องนี้เนาะ
สวด
วันนั้นน่ะที่ ที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ครั้งแรกเรื่องน้ำหมักนะ
อ่าใช่
ความจริงหนูเห็นอาจารย์นานแล้วแต่ว่า บุญเราไม่มีหนูก็เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านแต่วันนั้นนะหนูหยุดตรงที่ว่าอาจารย์บอกว่า อาจารย์เกิดวันที่สิบเอ็ดเมษาหนูก็เลยหยุดเพราะว่าหนูเกิดวันที่สิบเอ็ดเมษาหนูก็เลยหยุดฟังวันนั้นน่ะ <laughs> ก็เลยอ้าวเกิดเกิดวันเดียวกันหนูก็เลยอ้าวอยู่ฟังสักหน่อยปกติหนูจะเลื่อนผ่านเลื่อนผ่าน <laughs> เห็นแต่หนูจะเลื่อนผ่านตลอดนะคะ
อืม
พอ คืนที่แล้วหนูนอน หนูตื่นขึ้นมาหนูก็พูดกับแฟนว่าเฮ้ย ฉันก็เห็นคนอื่นเขาพิมพ์มาฉันก็ทำตามบ้าง ทำไมว่าเมื่อวานนี้ตื่นขึ้นมาทำไมไม่ ฉันเบาตัวไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยว่าแบบ นอนสบายเบาตัวนอนหลับแบบสว่างเลยอะไรแบบนี้มาเมื่อเช้าอีก เอ้าทำไมตื่นมาเบาตัวปกติตื่นมามันจะหนักตัวเหมือนคนน้ำหนัก ร้อยกว่าโลอะไรแบบนี้อาจารย์แต่จริงๆตัวหนูก็เป็นคนตัวใหญ่น้ำหนักเจ็ดสิบสามแต่ว่า
อืม
มันมันหนักตัวแบบมันจะพลิกทีบางทีหนูร้องโอ๊ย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 เลยนะคะ
อืม
มันจะมันจะหนักมันจะปวดตัวเนี่ยก็พูดกับแฟนว่าเอ้ยทำไมมันดีจังเลยฉันฉันแค่นั่งน้อมรับเวลาอาจารย์เป่าให้คนอื่นเฉยๆฉันก็ทำบ้างอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม
สองวันหนูหนูว่าหนูดีขึ้นหนูหลับหลับได้เมื่อคืนเมื่อคืนหนูก็สังเกตเออฉันก็หลับได้หายใจได้ปกติ
อืม อืม
ค่ะแต่พูดถึงว่าไปหา คุณหมออ้าวทำไม คนอื่นอาจจะมองว่าทำไมเธอไม่ไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะถ้าไม่เป็นอะไรหนักๆนะไปเขาก็จะว่าเราเป็นโรคอะไรคิดไปเอง ใช่ไหมคะ
<laughs>
คิดไปเองบางคนถ้าไปบ่อยๆเขาก็จะจ่ายยาจิตเวชให้เขาบอกว่าเราคิดไปเองเอายาไปผ่อนคลายนู่นนี่นั่นขนาดพวกยากระดูกที่เรารับมายังเป็นยาที่จะต้อง
ใช่ <laughs> อ่าถูก
ให้เรานอนนะคะกินแล้วเราต้องนอนไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะหนูหนูก็ไม่ได้กินตามที่แพทย์สั่งหรอกเพราะว่าถ้ากินจริงๆเราก็ไม่ต้องทำมาหากินค่ะ
อืม
คือมันจะต้องนอนพอนอนเราไม่ทำงานมันก็ไม่ปวด
อืม อืมใช่ใช่ถูกต้อง
ตัวกระดูกตัวนั้นนะคะ
เออ
แต่พูดถึงว่าจริงเราก็ไม่ต้องทำมาหากินค่ะ คือมันจะต้องนอนพอนอนเราไม่ทำงานมันก็ไม่ปวด
อืม อืมใช่ใช่ถูกต้อง
ตัวกระดูกตัวนั้นนะคะ
เออ
แต่พูดถึงว่าไอ้ที่หนักใจหนูคือว่า หนูนอนไม่ได้เนี่ยแหละค่ะที่ว่ามันหนักมันปวด
อืม
แต่ทีนี้สองคืนมาเนี่ยหนูแบบโอ้นอนหลับสบายหายใจสะดวกมากตั้งโทรศัพท์แล้วหนูก็ยกมือขึ้นหนูก็อธิษฐานว่าให้อาจารย์ปัดเป่าออกไปให้หนูไอ้ที่มันเจ็บมันปวดสิ่งไม่ดีในร่างกายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ่าเห็นเขาทำทำบ้างวะ
ทำบ้างว่า <laughs> จากที่เลื่อนหนีจากที่เห็นอาจารย์มาปุ๊บโอ๊ยทำอะไรแล้วหนูก็เลื่อนหนีเลื่อนหนีดูอย่างอื่นนะคะ
<laughs> อ่าเอาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
เห็นพอดีเห็นคลิปนั้นหนูก็เลยคอมเมนต์ไปว่า โอ้หนูหลับแบบสบายมันมันเบามันเบาตัวจากที่เราตื่นมามีความรู้สึกเหมือนตัวเรามันหนักมากแต่ตอนนี้พอเราตื่นมามันเบาเหมือนกับเหมือนเราไปลดน้ำหนักมานะคะอาจารย์
อืม ว้าว
ค่ะมันเบาแบบนั้นเลย
อืม นั่นแหละแล้วก็
ถ้ามีโอกาสหนูก็คงคงจะได้ไปหาอาจารย์ที่
ของเราว่ามันเป็นพลังงาน มันเป็นพลังงานที่ใครก็แล้วแต่ที่น้อมจิตน้อมใจรับ คนนั้นก็ได้กับตัวของเขาเอง
ค่ะ
เราไม่ใช่ผู้วิเศษอาจารย์ไม่ใช่ผู้วิเศษอาจารย์มาสวดมนต์เนี่ยทำไมต้องสวดมนต์ไลฟ์สดไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยเพราะเราเชื่อว่า vibration ตัวเนี้ยมันจะแผ่ออกไป คนที่เขามีเครื่องรับดีเนี่ยเขาน้อมจิตน้อมใจแล้ว มันเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์กับเขา
ค่ะ
อืม และวันนี้เศรษฐีเชอรี่ก็มายืนยันว่ามันเกิดอย่างน้อยเนี่ย กายเบาจิตเบา ทุกขเวทนามันทุเลาคลายลงไปเนี่ย ก็เป็นบุญนะ
ค่ะ
อาจารย์เชื่อว่าเป็นบุญของคุณเองไม่ใช่เป็นเพราะเป็นเพราะอาจารย์วิเศษวิโส อย่างที่เศรษฐีเชอรี่ว่ามันถึงเวลาของเรา